พี่น้องครับนี่แหละครับ วงโรงเรียนบ้านหนองกระเยงเล่นมวนขนาดนี้แหละครับพี่น้องครับแต่ว่าเสียดายครับเมื่อนี้มันหมดเวลาแล้วครับสำหรับนาทีของพวกเฮาเด้อครับเด้อเมื่อนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
มาม่าถือให้หน่อย
นี่หมอลำวงไงพ่อนี่มา วงไงพ่อนี่มาพ่อนี่มา โอ้ เพิ่นบอกว่า อันนี้คนอยากสิเบิ่งต่อ อยากสิม่วนต่อ บอกเป็นหยังครับได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยครับพี่น้องเด้อ เอ
เย่
อ คือว่าตอนนี้หมอลำวงใหญ่ยังมาบ่ฮอด แต่เบิ่งวงเฮ้าเนี่ยละม่วนขนาดนี้บ่ต้องเสียดายเด้อครับพี่น้องเด้อครับเด้อไปพ้อกับนักร้องต่อไปครับพี่น้องครับเชิญ
บ่ไหวแล้ว สิประกาศงาน
อ๋ออ๋อ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ คือว่าตอนนี้ ฮอดเวลา ที่ได้ไปพบไปพ้อกับนักร้องกิตติมศักดิ์แล้วครับ ขอเชิญ คนแรกครับน้องชมพู่ครับ